ถ้าคิดถึงเพลงของ Loso นะครับที่แบบท่อน intro เสียงกีตาร์นำมาก่อนนะแล้วลงดนตรีพร้อมกันอย่างเงี้ยผมคิดถึงเพลงแรกคือเข้าถึงได้ง่ายแล้วเมโลดี้เท่มากนะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับเป็น major pentatonic อะไรปกติเลยนะ เนี่ยเสียงกีตาร์นำมาก่อนตรงเนี้ย เห็นไหมแค่นี้ก็แบบเข้าถึงแล้วแล้วโน้ตมันเท่อะ โหเท่อะ แล้วอีกเพลงหนึ่งนะครับที่ผมคิดถึงก็คือเพลงเจ็บใจครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าผมใช้กีตาร์โปร่งนะเพราะฉะนั้นมันจะมีการดันสาย1เสียงเต็มนะซึ่งกีตาร์โปร่งอาจจะดันยากหน่อยผมใช้วิธีการสไลด์สาย อย่างเงี้ยเสียงกีตาร์นำมาก่อนไง เฮ้ยโน้ตมันเท่ๆอ่ะ pentatonic นะครับแต่ว่าเท่มากแล้วก็แบบเจ็บปวดมากๆนะอย่างเพลงเจ็บใจอย่างเงี้ยเพลงหมูในอวยอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอยู่เพลงหนึ่งครับเพลงนี้ชอบมากตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ยังไม่เริ่มเล่นกีตาร์เลยนะครับฟังเพลงนี้แล้วชอบสำเนียงกีตาร์มากๆนะครับแต่ไม่ใช่ผลงาน Loso นะแต่ว่าพี่เสก Loso ได้แต่งได้เรียบเรียงแล้วก็ได้อัดกีตาร์เองครับเพลงนั้นชื่อว่าคิดถึงเธอวงนากาครับท่อนขึ้นประมาณนี้นะ ท่อนขึ้นประมาณนี้ครับฟังปุ๊บโหรู้สึกว่าเอ้ยสำเนียงกีตาร์การสไลด์การเล่นโน้ตอะไรต่างๆเอ้ยมันใช่เลยอะสำเนียงนี้แบบชอบมากๆนะครับแล้วตอนนั้นผมรู้ว่าชื่อเพลงคิดถึงเธอของวงนากาใช่ไหมแล้วผมมารู้ที่หลังครับว่าเพลงนี้พี่เสก Loso เป็นคนแต่งครับแล้วก็เป็นคนคิดลายกีตาร์เป็นคนอัดกีตาร์ด้วยครับเซอร์ไพรส์มากเลยผมก็คิดอยู่แล้วว่าเพลงนี้สำเนียงมันคุ้นๆมันเหมือนของพี่เสกแน่นอนอะแล้วพอผมรู้ความจริงโอ้โหใช่เลยครับสำเนียงนี้ใช่เลยอะ โคตรเท่นะครับก็เป็นลาย intro 3เพลงนี้ครับที่เสียงกีตาร์นำมาก่อนแว็บหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าถึงง่ายแล้วก็โดนใจสุดๆครับผม